โนอาจุกรู ทำร้ายครูกันทำโนอาค่ะ
เฮ้ยกูฟี่ทำไรอ่ะ
เรากำลังจะทดลอง เอ่อสองสารนี้เข้าด้วยกันน่ะ
อืมแต่ว่าสารเนี้ยมี สัญลักษณ์ให้ระวังกับอันตรายต่อสุขภาพนะ
เออน่าไม่เป็นไรหรอกเรารู้แล้ว โอ้ย โอ้ย
กูฟี่แต่ว่าสารนี้มันมีสัญลักษณ์อันตรายเป็นสารสกัดก่อนด้วยนะ
อ้าวเหรอ
นี่กูฟี่ก่อนปฏิบัติการทางเคมีต้องใส่อุปกรณ์ ป้องป้องกันด้วยนะ อย่างถุงมือ แมส แว่นตานิรภัยเพื่อป้องกันสารเคมีหกใส่หรือโดนถูกผิวหนัง นะกูฟี่
อ้าวเหรอ ขอบคุณมากโนอา ครั้งต่อไปเราจะระมัดระวังมากกว่านี้นะ พาเราไปล้างสารหน่อยสิ
ไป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 เร็ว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 
ขอบคุณมากเลยนะโนอา
ไม่เป็นไร นี่กูฟี่ วิธีการที่ถูกต้องน่ะ ต้องใส่ถุงมือ แมสแว่นตานิรภัย เสื้อกาว เพื่อไม่ให้สารเคมีนั้นหกใส่ และต้องดูด้วยว่าสารเคมีนั้นมีสัญลักษณ์อันตรายอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยวจะเทให้ดูเลย นี่ก็จะไม่เป็นอะไร ก็จะไม่เป็นอันตรายแล้ว